I'm letting go, 'cause I can't take this anymore. Since you broke my heart in two, and now I know that you don't love me anymore.
เรียบร้อย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กันในเกม Rainbow Six นะครับ
10 seconds.
วันนี้เราก็มากดแรงกันเช่นเคยนะครับ ผมเจอคนเสียงเหมือนพี่เอกด้วยแล้วครับ
เอาเสื้อเสื้อเสื้อ
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
นี่น่าจะตีคนไทยนะตีคุณภาพ
คุณภาพมีคนอังกฤษ
คนไทย คนไทย 4 คนเลยมั้งนะ
3บันได ดูบันได
มันเพิ่งแปะบาริเกต ไม่ใช่
โบคิริ ไปเลย
2 ตัว
Breach charges prepped. Firing.
อุ้ย ไหนวะ หลังมีนะพู
EMP incoming.
ไปละ
Device is going dark.
พี่เอกตัวโดนจริงไงแหละ
เอก
Cover the defuser.
ดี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  เข้ามาเข้ามาเข้ามา
I'm here, buddy. Relax.
The defuser. Op 4 last operator standing.
ดีฟิวมาดีฟิว
เดี๋ยวดิ ห้องอะไร
ห้องนี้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  defuse เลย defuse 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 เลยครับ
ไปดูห้องน้ำให้หน่อยห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
อยู่ข้างล่างล่าสุดเมื่อกี้
Bomb defusion initiated. Protect it.
เฮ้ย
เซฟ
หายแล้วมันยิงกู
One friendly operator remaining.
สู้ไม่ได้ ไม่ทันละ
เอาไม่ทันละ
ร้อย
Op 4 eliminated.
สุดยอดครับ
ใน
คน
รอบเป็นไร ไม่ตายคนแรกเลยได้
เดี๋ยวเหมือนพี่เอกอะ อาจจะเป็นพี่เอก
เออว่ะเสียงโคตรเหมือนเลย เดี๋ยวหนูมานะแป๊บหนึ่ง
ไปไหน ไปไหนได้บ้างวะเนี่ย
เออ เจอเสียงเหมือนพี่เอกมากเลยอะแอดไอมิวมาดิ
อะไรมีวะ
แล้วก็มิวมา
เรียกเลย
2 โมง กินข้าวกัน เติ้ลโคตรเหมือนพี่เอกอย่าทำให้ความแตกอย่าขำดิ
ขำอะไร อะขำอะไรบูม เออลองถามดิแต่เสียงเหมือนพี่เอกมากเลยนะครับ
ตอนถาม มึงถามอาถามกี่รอบแหละ คำบอกว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไง ไม่ใช่เขาลงคลิปนะเว้ยลงคลิปแล้วโอ้โหคนดัง
พูดหักหน้ากู
We need to locate a bomb.
ใจพูดแบบนี้เอ้ย พูดไม่เกลียดเลย
ตอนแรกๆเสียงเหมือนพี่ถ้วยหลังๆมาทำไมมันเหมือนพี่เอกจังวะ
เออ
Be advised your drone has located a bomb.
ห้องเดิม
งานนี้ตี้เขาคุณภาพเขาพกพา มีตัวโลมแน่เลย
10 seconds to go. Insertion in 5 seconds. Proceed to bomb's location and defuse it. You must recover the defuser. The defuser is now secure.
โอ้ยโอ้ยมันยิงไม่โดนเลยวะ
ผมยิงเข้าไม่โดน
ตื่นเต้นไงตื่นเต้นเจอพี่เอกไง
ด้านในบอกไม่ใช่
เฮ้อ
เข้าทางนี้ดีกว่า
ไม่เป็นไร เดี๋ยวทุบให้ อี
เปิดตรงนี้เลย โอเคนี่เคลียร์
แป๊บหนึ่ง ขอบคุณครับ ตายหนึ่ง easy เราไม่ easy
อีซีห้อง เขาออกเว้ย
As my friend would say, time to ring some ears.
Scanning for devices and traps.
Stay back!
โอเคมันเล่นโดนไม่ได้ละ
ใครมาน็อก
ก็ Shooting is her
Target low.
ตรงไหน
หลังบาร์แน่เลย
Op 4 last operator standing.
สวยลูก
Op 4 neutralized. Mission successful.
พี่เอกบัง
พี่
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจริงครับหนึ่งเดี๋ยวมา
สักพักลงคลิปนี้สวยเลยนะฮ่า อะไรจะลองนี่ เป็นยังไงเลเยอร์
บอกเลยไม่ได้ AFK นะเว้ย แค่ไปหยิบของ
ครับ AFK ด้วยเพราะถ้า AFK แป๊บเดียวก็หลุด
Need to use your drone to locate a bomb.
ฮัลโหล อืม
คงไม่เล่นห้องเดิมแล้วแหละ
เล่นห้องเดิมเชื่อดิ
มันเล่นห้องเดิมมันไม่ เข็ดจริงๆ
Drone has located a bomb.
มันไม่เข็ด ห้องเดิมซ้ำๆเลยอ่ะ
10 seconds. 5 seconds before insertion.
แตกโดนแตก เรียบร้อย
Proceed to bomb's location and defuse it.
ที่เพื่อนอยู่นะ
คนนั้นชื่อชูเตอร์วินใช่ปะ
<coughs> ติดเชื้อโควิดแล้วมั้งเนี่ย
ชูตวินเทอร์ จริงครับเปล่า
ไม่จริงมั้งไอขาเนี่ย
อาจจะไม่จริงก็ได้นะจ๊ะน้องบุ๊ก อ้าวเขามีคนเข้าออกออก โล่งโจ้งเลย ตอนนี้ไม่มีใครกล้าดักเลย
ไม่มี
Cover me! Reloading! Cover me! Reloading!
หลังเข้าไปเริ่มละ
โอ้โหมุมแม่งโอ้โหมุม
Bomb has been located. The defuser is no longer in your possession.
นี่ไข่เจียวรอละ โอ้ nice จังหวะพี่เอกว่ะ
คนที่ไม่ใช่นะ คนนี้ใช่คน
Your left your left your left your left บอกเขาดิ
พี่เอกคมกิฟ
แล้วโอ้โหโคตรเสียวเลย
นอนคู่
ดูโดนดิ
คนไหนที่เสียงเหมือนพี่เอกนะ
ฮะ
คนไหนที่เสียงเหมือนพี่เอกนะ
แพ็คนา พิแพ็คนา
เฮ้ยถ้าเป็นพี่เอกต้องโชว์ฟอร์มแล้วแหละ โชว์ฟอร์มแบบพี่เอกคอร์ละ
เหรอ เอากินไข่เจียวสักคำดีกว่า
15 seconds remaining.
พี่เอกคอร์มาเล่นด้วยโคตรแปลก
10 seconds.
ไม่รอดตอนเนี้ย
Down to one friendly. 5 seconds left.
มันมีอีโก้ต้องเอาไปคืน
ไม่เป็นไรเดี๋ ยวตาหน้าแบกให้
ปล่อย
You've run out of time.
โทษทีตานี้ไม่ได้แบกมันอ่ะ อืม อืม
โอ้เปิดด้วย รอ มวนจ้า ตีคุณภาพ ตีคุณภาพ
เติ้ลไมล่ามา ไมล่า
คิดว่าจะคุมปืนอยู่ไหมนะ เฮ้ยลูกซอง
ถ้าบักเองคุมอยู่นี่ก็คุมง่ายกว่าอีก
มาเขาให้
เขาเข้าออกอะไรเนี่ย
ไอคนนี้มันเข้าเข้าออกออก ดูจากทรงแล้วทีมนู้นเขาน่าจะมึนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
Protect the bombs.
แปะนี่เนาะบูมเนาะ
ไปดิ ระวังทวิตด้วย
Advised, a bomb location has been compromised.
ทวิตแม่งวิ่งมาบล็อก <laughs> มันไม่เห็นหมดเลยวะ
10 seconds left.
อีกอันหนึ่งก็ตรงนี้
ตรงนี้นี่จะปิดไหม
5 seconds left.
เติ้ลตรงนี้ รู้
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
แปะเลยไม่ต้องปิดนะ
เปิบเปิบ ตรงนี้จะปิดป่ะบูม
เองต้องแปะให้ คราวหน้าแปะให้ริมริมหน่อยนะเว้ยเพราะมันไม่เห็นตรงถาตรงเนี้ย แปะตรงเนี้ยคราวหน้าแปะตรงนี้เลยอาชิต
ตรงนี้จะแปะป่ะเนี่ยฮัลโหล
แปะดิ ดูไม่มีแล้ว
มาครับกลางแล้วครับ
แต่บัณฑิต
มาเข้า ได้เลย ช่วงนี้แสบตาเหลือเกินก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็อยู่ในช่องโรคระบาดนะครับ มีบัก
A bomb has been located by Op 4.
เจอบอมเอแล้ว แสดงว่าน้องเข้ามาหน้าห้อง กล้องวาคิรีนี่สวยจริง
ระวัง
ยังมีตัวไม่เข้าอีกเหรอ โหโบมีคนไต่กำแพงลงมาข้างล่างด้วยวะ ไปแล้วหนึ่งศพ เดี๋ยว
ไอคิวนะไอคิว
ฟิวอีกตัวหนึ่งฟิว
ทำบันไดแดงครับ
บันไดแดง
โอเค
โอ้โหไม่ให้
ตรงนั้น
อย่าไป เติ้ลไปบอมบีไปเออ
ไปเนี่ยนะ ไปบอมไปปาวี
ไปบอมบีเลย ไม่ได้ละ ช้า รอ
15 seconds left.
โหช้า ฉลาดจริงๆ
Five.
โอม เอ้ย
ไม่เป็นไร
พี่เข้ามาแล้วพี่เข้ามาแล้วพี่ซ้าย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  ซ้ายตัวซ้ายตัว
Op 4 has placed a defuser near a bomb. Destroy it. Defuser located. Protect the bombs. Disable the defuser.
เดี๋ยวเข้าประตูให้สู้เลยสู้เลย
One Op 4 remaining.
บัก เติ้ลเติ้ล
The defuser has been destroyed.
อ๋อ
ไม่ถือปืนกลวะ
Mission success.
กระสุนหมด
จะไม่ reload ล่ะ
reload ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วแหละ จะโดนยิงเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
มัน ให้เพื่อนแฟนไปแล้วเราก็เฝ้า ช่วงนี้ยิงไม่คมเลย
อืม น้ำเมลตี้มาแล้วอะ
ช่วงนี้ยิงไม่คมเหมือนเมื่อก่อนเลย
นี่เหรอคนอดีต rank gold แม่งเหมือนกับ rank copper เลย
ก็เคยอยู่ rank copper นะตกเคยตกว่า เฮ้ยแต่ตานี้พี่แบบ สุดยอด ถ้าเป็นพี่เอกจริงนะครับ
Secure the bombs.
พี่เอกแบบหัดมาลองเล่น
อัน
Rainbow อะ
แปลกใจ
อาจจะเป็นครั้งแรก
ไม่ครั้งแรกเขาบอกไม่ใช่ครั้งเวล51อ่ะ
ยังไม่แบบ เออใช่ใช่
ไม่ต้องแปะหรอก
Located a bomb. Be ready for assault.
น้องบูมสายตุ้มตามแล้ว
อืมเดี๋ยวไปสปาไปสักตัวหนึ่งแบบ easy
แล้วใครไม่เก็บก่อนแล้วนี่
10 seconds.
มีอามารุแน่เลยดูแล้ว
5 seconds.
รอแป๊บ
Op 4 has located a bomb.
ลองกระเป๋า ไปสปาวีสิจ๊ะ
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าไง
Doorway trapped. Stay clear of blast zone. EDD mounted. Let them come.
ชิวๆอะ
ว้าวแม่งเล่นโดนอีกแล้ว แล้วพวกนี้มันเช็ค
เฉยๆสิ
มันชาญฉลาด อืม นี่ โอ้หลังเข้า หลังหักเลย
เออถูก เดี๋ยวเมาเดี๋ยว
เปิ้ล save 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 ดีกว่า
คนเดียวก็พอ
อันนี้เล่นยาก spawn peek ไม่ได้ได้พวกเนี้ย
ใครมาตลอด
เมล เมลเจอพี่เอกเลย
ว่า
แล้วเอกฮาร์ล็อกเกอร์ถามไปเติ้ลก็ใช่เลยฮะ
เออเสียงอย่างใช่อ่ะ
สำเนียงพูดใช่ด้วย
ใช่เหรอวะ
จริง
หมอ
ไม่มั่วอันนี้เติ้ลอัดคลิปไปแล้วด้วย
ชื่อ แล้วชื่อ แล้วชื่อยูทูบเขาชื่อว่าอะไร
ทีแพงทีแพงอะไรนะ
One Op 4 remaining.
รู้ว่ามันอ่านว่า ปะแป้งนะ ถ้าคุณกับพี่เอกเหมือนอะ
คุณเล่นแรงค์สองตาเลยชนะสองตา
อืม
15 seconds. 10 seconds to go. Op 4 eliminated. Mission successful.
โดน last shot วะ
easy ปะมีพี่เอกอยู่ด้วย
ไม่เล่น
โดนนี่เอก last shot วะ
ไม่เล่นแรงค์กันเหรอ
เรียบร้อย
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว โหดมากเลยครับ
ไหนวะให้คุณดูหน่อย
แต่ละคน ถ้าใครชอบนะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อีกทีนึงครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ